ดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปลาบค่ะ ทอดให้ปลาเหลืองเลยนะคะ นี่นะคะ ปลาของเราเหลืองดีแล้วนะคะ ตักขึ้นค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ทอดเนื้อปลาได้เลยค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วอย่าเพิ่งรีบคนนะคะ รอให้ปลาลอยขึ้นมาก่อนนะคะ ปลาของเราเหลืองได้ที่แล้วค่ะ พลิกได้เลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนะคะ สำหรับเมนูนี้ ปลาของเราจะได้กรอบนอกนุ่มในค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ได้แล้วนะคะ เหลืองพอแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการลาบแล้วค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ มะนาว ผักชีฝรั่งค่ะ หอมแดง พริกขี้หนูซอยนะคะ ข้าวคั่วจ้ะ พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ สาเหตุที่ใส่น้ำตาลทรายเพราะว่าที่บ้านไม่กินชูรสนะคะ ถ้าใครกินชูรสก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ชูรสแทนนะคะ ผักแหนมค่ะ กินกับลาบ ผักอะไรก็ได้นะคะ เท่าที่เรามี น้ำร้อนนะคะ ถ้าใครมีน้ำซุปใช้น้ำซุปก็ได้ค่ะ ประมาณหนึ่งทัพพีกว่าๆนะคะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันค่ะ บางคนอาจจะมีปลาตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรับเอาตามที่เรามีวัตถุดิบเนาะน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ หอมแดงพริกซอยนะคะ หอมแดงซอยพริกซอยใส่ลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวนะคะ พริกป่นค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจเลยนะคะ แล้วแต่ ข้าวคั่วค่ะ คั่วใหม่ๆนะคะ มันจะหอม แล้วก็คนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ เอารสชาติตามที่เราชอบเลยค่ะ ชอบรสไหนนำเอารสนั้นเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ได้แล้วค่ะ สาระแหน่นี่เราเอาไว้แต่งหน้านะคะ เอาเนื้อปลาใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปลาที่เราทอดมันติดติดกันเมื่อกี้พอมาเจอกับน้ำราดน้ำลาบของเรามันก็แตกตัวเองนะคะ เราไม่ต้องไปแกะมันออกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จัดจานกันเลยนะคะ มาจัดจานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลานิลทอดลาบของเราค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ทำง่ายด้วยค่ะ ง่ายแล้วไวนะคะ นี่ค่ะ ปลานิลทอดลาบ อร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้